ยินดีต้อนรับเข้าสู่กันด้วยนะครับ โอเคนั่นแหละ เราอยู่ในเกม Roblox นั่นเองแต่ว่า map อะไรไม่รู้นั่นแหละ จบ เอ้าน้องคำรู้มันได้มาเข้าอะไรตัวนี้เนี่ย ขี้เกียจซื้อ ไปเราเดินทางกันตัวดีกว่าไปเดินทางกัน เคซัส เดี๋ยวดีดีดี นั่นแหละเดินทางกัน โอเคแล้วก็เราก็จะเดินทางกันไปแบบนี้โอเคนั่นแหละไป แกไม่ไปเลยเว้ย แนวเดินเนี่ยเต้นเลยเนี่ยโอ้ดูไม่ออก ดูไม่ออกฉันดูไม่ออก นั่นแหละไป นั่นก็เดินตามสายไฟตามดีก็ไปนะครับโอ้มีคนโตไม่ต้องเชื่อหรอ นั่นแหละโอเคตามนั้นก็จะไปละ ไม่ต้องรอเขาหรอกนะอย่าเสียเวลากับการเดินทางนั่นแหละ นี่ได้ละ เกม ไม่มันไม่มีเสียงเพราะว่าผมปิดเสียงไว้อะพับ <laughs> นั่นแหละผม ต้องปิดเสียงเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีลิขสิทธิ์เพลงก็ได้นะ เวลาเมื่อมันอาจจะมีลิขสิทธิ์เนี่ยปืนแค่นี้ก็พอละ เดี๋ยวอาจจะตัดต่อเอาไปใส่ไปก็ได้นะเอาออกไปใส่ไปนั่นแหละโอเค กระโดดได้ easy มาก ผม ไปได้ เราจะเป็นแบบว่าอยู่นั้นไม่เกรงใจใครรอใครไม่เคยรอเลย โอ้ยลื่นลื่นไปลื่นไปลื่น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  ดูก่อนนี่มันเลือดเขาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นแหละ ไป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  แต่คลิปนี้ไม่มีเสียงก็นั่นแหละนะ ก็นั่นแหละไม่อยากพูด เพิ่งเตือนมาสดๆดูโอ้ my god ตี 1ด้วย แต่ว่าใกล้จะตี 2แล้ว เกือบแล้วเกือบ ไปกันต่อดีกว่า คลิปนี้น่าจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะตามเป็นต่อ EP 1แล้วก็ EP 2แล้วก็ EP 3เข้าไปนะ เพราะว่าคลิปนี้มันถ้าผมถ่ายนานน่าจะไม่มีใครดูหรอกนะ อย่าผมเถอะ ขนาดแม่ผมก็ยังบอกเลยว่าไม่น่ามีใครดู นั่นแหละ เจอคนอีกแล้วไปสปีดคูณ100เลย โอเคเบคอนเขารอ ไม่รอเลยแวด เฮ้ยเบคอนนายตื่นไหมนะ เบคอนไม่ตื่นนะ เบคอนไปทำอะไรอยู่นั่นน่ะ เบคอนไปเข้าห้องน้ำหรือ เดี๋ยวนายไอเว้นน้ำไอเว้นน้ำเว้นน้ำเล่นน้ำมันเป็นอะไรเนี่ย ผมเคยเก่งปลากลัวมาก่อนอ่ะ ผมเล่นปลากลัวมาตลอดคนนี้เขาวิ่งช้าเพราะเขาไม่เคยเล่นไงปลากลัวนั่นแหละ easy ไม่รอละไปละ ไปดีกว่า ไปดีกว่า เบคอนเป็นอะไรกันไปดูนะไปละ มาปีน ไม่รู้ว่าทางไหนนะ จริงกูไม่รู้ว่าทางไหน น่าจะทางนี้แหละถูกละ ขอดูแบบนี้ ใช่มา คลิปนี้ผมอาจจะถ่ายคลิปมาสักหน่อยนะเพราะว่า คลิปนี้เนี่ยนะ อยากถ่ายมากเลยเห็นรู้สึกว่าลดไปทีละขั้นหนึ่งแล้วก็เพิ่มไปหนึ่งอะไรวะงงนั่นแหละ งงมากเลยว่าคืออะไร คืองงมากเลยเพื่ออะไรเนี่ยเขาทำไปเพื่ออะไร ไปกันต่อ ว้าว โอ้โหประตูตกแล้ว น่ากลัวตรงไหนไม่จะน่ากลัวเลยปิดไฟใส่ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เป็นตอนเช้าแล้วหน่อย โอ้ย89แล้วนะเดี๋ยวก่อนนะทางไหนทางนี้ใช่ไหม มาเลย โอ้ไม่ใช่ทางนี้นี่แล้วฉันไปทางไหนอยากรู้ว่าไปทางไหนวะลืมละ แต่ตัวเอ้ยพูดก็อยู่ได้ผมก็เอาแต่พูด ใช่ไหมดูเจอ อย่าชวนคุยได้อย่าชวนคุยเดี๋ยว อย่าชวนคุยเด็กเกินได้เห็นไหมเดี๋ยวลืมทางเลย ไปต่อ ไป อู้นี่เด้ปีน ไม่รอละดูดันแบบไม่เกรงใจใคร ก็รอไปดูนู้นเนี่ย โอ้นี่มาทางว้าวนี่เธอที่เราจะเข้าไปกัน โอ้มีเพนกวินด้วยแถวนี้ วันนี้เราขอจับเพนกวินได้ไหม เรายออยู่กับเพนกวินได้ไหมให้เพนกวินมา เพนกวินนี่สวัสดีเพนกวิน เหยียบด้วยน้ำ มันมีน้ำอ่ะเดี๋ยวแหละลงทางมีน้ำ โอ้ my god เหรียญข้างล่างสีเหลืองเนี่ยนะเอามันเอาไว้ซื้อชุด ก็นั่นแหละนะ ร้านอุปกรณ์น่ะแม่เราสามารถซื้อได้ ใครจะซื้อแล้วแต่คุณนะ เห็นไหมนั่นน่ะเนี่ย แบบนี้นั่นแหละ เดี๋ยวตัวนี้คืออะไรไม่รู้ละ easy easy โอ้ไปก็ easy easy เลยนะ ไปกันต่อลงน้ำเลยใช่ไหมเวนวิน เพิ่มน้ำตรงนี้ได้ไหม แม่เจ้า แม่เจ้านี่มันเต็มไปจริงด้วย ลงให้ลึกๆเลยเราก็จะลงแบบให้ลึกๆเลย ไม่เราไม่ควรที่จะลงลึกนะเพราะว่าเห็นไหมออกซิเจนน้ำมันมีออกซิเจนน้ำด้วยเดี๋ยวปลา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 เป้าขอครับ ไม่ เดี๋ยวรีบไปดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่ออกซิเจนเราจะหมด มีแต่พื้นแข็งๆไงเห็นไหมน่ะดูจากทรงแล้วมีแต่พื้นแข็งๆนะ ตัวนี้คืออะไรกันไม่รู้นะ โอ้ยออกซิเจนเหลือ3ละ อย่าบอกนะว่านี่ถึงบ้านเกิดของเราแล้วล่ะ นี่บ้านเกิดของเรา มองไม่เห็นเลย ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมมองไม่เห็นแล้ว เดี๋ยวผมมองไม่เห็นหมอกเต็มโอ้ no โอ้ no ไม่หมอกโคตรเต็มเลยหมอกเต็มเลยขอความช่วยเหลือไหม เอ้ยไม่ไหวมองไม่เห็นนะ เนี่ยนะจะนี้มีคนไทยไหมเนี่ยโอ้โห จะมีเพจโซล่าเซลล์ด้วยเหรอ ถึงแล้วโอ้ชื่อ นั่นแหละนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกด subscribe นะไม่งั้นคลิปนี้จะนานมากที่สุด กินเปล่ากันดีกว่า ไอ้หวยละโอเคนั่นแหละก็ต้องจบนะ ใช่ไหมไอ้เจ้านุ๊กครับโอเค โคตรมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็น โอเคนั่นแหละไปก่อนนะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีใครกดแล้วเพราะว่าถึง100แล้วด้วย เดี๋ยวเช็คให้ดูนะเดี๋ยวนะตอนนี้ผมก็มาเว็บไซต์นี้แล้วนะ อันเนี้ย มาจากเอฟนี้แล้วก็น่าแหละนะ ไม่มี นั่นไงวะ นั่นน่ะผู้รับชม ให้ดูนะ เห็นไหมไม่มี โอ้ no เกไม่กดติดตามกันเลยใช่ไหมถ้าไม่กดติดตามคลิปนี้ก็จะฆ่าคุณไปทันทีแล้วก็จะมีคนอยู่ข้างด้านหลังคุณได้คุณไม่กดติดตาม นั่นแหละ บ๊ายบาย